สวัสดีครับ ช่องเหิรฟ้าาาแชนแนลนะครับ วันนี้เราจะมารีวิววิธีตั้งเวลาหน้าจอนะครับ คลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็วิธีเปิดปิดเสียงสัญญาณแจ้งเตือนของรถนะครับ เชิญชมกันครับ เรามาดูวิธีตั้งเวลานะครับ ในส่วนของคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับ กดนี่ครับ โอเค ขึ้น หมุนนี่ครับ กดนี่ครับ ปุ่ม select กับ set นะครับ ค้างไว้เลยครับ ไฟกระพริบแล้ว เวลาตอนนี้ บ่ายสองครึ่งนะครับ นี่ครับ กดปุ่มนี้ทีหนึ่ง ตั้งเลขสองนะครับ แล้วกดปุ่ม set นะครับ พริบเสร็จแล้วกดนี่ครับ โอเค ได้แล้วนะครับ บ่ายสองครึ่งครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ แล้วเราก็ลองเปิดใหม่นะครับ นี่เวลามาแล้วครับ บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เรามาชมกันนะครับ วิธีปิดเสียงสัญญาณแจ้งเตือน เมื่อเวลาเรากดสวิตช์นะครับ เชิญชมครับ โอเค คือรีโมท เปิดใช้งานปกติคือขึ้นขึ้นสีเขียวนะครับ แล้วลองเรากดดูนะครับ นี่ครับ กดสวิตช์แล้วก็จะมีเสียงร้องใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้เราจะปิดนะครับ เรากดตัวเนี้ย ตัวล่างเนี่ยให้ขึ้นสีแดงคือปิดการทำงาน รีโมทนะครับ แล้วกดปุ่มล่างและบนนะครับ นะฮะ สังเกตดูนะครับ ไฟที่รีโมทจะค้างนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่กระพริบแล้วนะครับ เรากดเปิดการทำงานที่ปุ่มล่างกดค้างไว้นะครับ ให้ขึ้นสีเขียวครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วเราลองกดสวิตช์ดูนะครับ เสียงก็จะไม่มีนะครับ นี่ครับ นี่คือการ ปิดเสียงสวิตช์นะครับ นี้เราจะเปิดเสียงสัญญาณแจ้งเตือนนะครับ ก็ทำเหมือน เหมือนเวลาเราปิดนะฮะ นะครับ เชิญชมครับ นี่โอเค นี่คือ ปุ่มรีโมททำงานอยู่นะครับ ขึ้นสีเขียวนะครับ สังเกตที่ไฟจะไม่กระพริบนะครับ จะค้างนะครับ เรากด ปิดการทำงานขึ้นสีแดงนะครับ ปึ๊บนะฮะ แล้วเรากด ตัวล่างและตัวบนนะครับ นี่ครับ ไฟ จะกระพริบกระพริบกระพริบแล้วนะครับ จะไม่ค้างนะครับ ก็คือว่าเปิดการทำงาน ของเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราเปิดรีโมทเสร็จแล้วเราก็กดดูครับ เสียงก็จะมาครับ เป็นปกติแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
Yeah!
เรามาชมวิธีปิดเสียงสัญญาณแจ้งเตือนตำแหน่งรถนะครับ คลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเชิญชมนะครับ โอเคนี่คือปกตินะครับกดแล้วยังมีเสียงนะครับแจ้งเตือนตำแหน่งรถนะครับแต่ถ้าเราจะปิดเสียงเนี่ยเรากดปุ่มบนเนี่ย ค้างไว้นะครับ ให้ขึ้นสีแดงนะครับ โอเคนะฮะ เสียงหายไปแล้วนะครับก็จะมีแต่ไฟกระพริบอย่างเดียวนะครับ แต่เราจะเปิดใช้งานเหมือนเดิมแล้วกดปุ่มบนค้างไปอีกครับให้ขึ้นสีเขียวครับ นี่ครับ วิธี เปิดปิดสัญญาณแจ้งเตือนตำแหน่งรถนะครับคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสถานที่นะครับนัดพบบางใหญ่สาขาสำเร็จพัฒนานะครับแล้วก็ทุกๆ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ ต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดี